ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์ กดรับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตามไปสู่ 4,000 Subscribe ครับผม ไป let's go
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็โอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านมาอยู่กับเว็บนะครับMystery Bird นะครับผมนะเป็นเว็บที่แบบว่าเกี่ยวกับสุ่มนะครับเป็นสุ่มการ์ดนะครับของ NFT นะครับผมนะเป็นพวกนกนะครับผมนะก็นี่นะครับผมนะก็คือ เขาก็จะบอกนะครับว่ามั่นคงและทำกำไรนะผมนะก็คือลงทุนเพื่อเปิดกล่องตาบอด NFT ลึกลับนะครับรายได้ก็อยู่ที่ประมาณ365 วันนะครับและ เงินนะครับปันผลทุกวันนะครับอยู่ที่ 4% นะครับสำหรับส่วนของตรงนี้นะผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะครับก็ใครคิดที่จะลงทุนนะครับควรศึกษาให้ดีๆก่อนคลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนอะไรนะครับก็วันนี้จะให้ท่านผู้ชมมาศึกษาดูนะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็ใช้เงินของผมเองนะครับจะลงไปดูนะครับว่าเราจะได้การ์ดตัวไหนนะครับแล้วมันทำกำไรยังไงนะครับผมนะก็โอเคเลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะก็โอเคนะครับก็ลิงก์ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะสามารถกดเข้ามาสมัครได้นะครับดูคลิปนี้แล้วก็สมัครนะครับแต่เราก็ต้องมีกระเป๋า MetaMask ด้วยนะครับผมนะอย่างแรกเลยขอให้มีกระเป๋า MetaMask นี่อันนี้คือกระเป๋าของผมนะครับก็สามารถเข้าไปดู วิธีสมัครกระเป๋า MetaMask ข้างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมก็ทำคลิปสอนไปนะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม ก็นั่นแหละนะครับก็ลิงก์ของตัวเว็บตัวนี้ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะก็นี่นะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ กล่องแบบนี้เลยนะครับผมนะคือราคากล่องนะครับที่ผมจะซื้อนะตอนนี้ก็อยู่ที่ 20 USDT นะครับก็มันจะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับก็ให้เราเลือกนะครับนี่ นี่เลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมก็จะให้ดูรายละเอียดนะครับนะก็คือตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูนี่แหละนะครับผมนะก็จะเป็นนะครับราคาของกล่องนะครับก็จะอยู่ที่ 20 USDT นะสำหรับกล่องแรกนะครับผมนะมีตั้งแต่ราคา 20 100 450 1000 USDT นะครับตรงนี้นะครับก็ที่เป็น 10 20 30นี่ก็คือจำนวนกล่องนะครับก็20 USDT นะครับถ้าเราซื้อไปแล้วเราได้อันไหนอะอย่างเช่น 10 กล่องเราก็จะได้ไอตัวที่แบบรายวันอะอยู่ที่ 0.4% นะครับรายได้ ต่อเดือนนะครับก็ 12 เหรียญหรือเปล่ารายได้ต่อปีก็ 146 เหรียญนะถ้าเราได้ตัวที่ 20อ่ะ20 กล่องก็จะได้อยู่ 0.8 ดอลลาร์หรือ 0.8% นี่แหละอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับหรือได้ 24 ดอลลาร์นะครับหรือ 24% นั่นแหละมั้งนะแล้วก็ได้ทั้งหมด 182 นะครับจุด5ถ้าได้ตัว 30 กล่องนะครับผมนะถ้าซื้อตัว 20อ่ะที่ผมจะซื้อเนี่ยถ้าได้นะครับ30 ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.2 นะครับแล้วก็ รายได้ต่อเดือนก็ 36 และรายได้ต่อปีก็ 438 นะครับ ก็ลองดูนะครับในส่วนของตรงนี้นะ ถ้าอย่างเช่นนะครับ ผมที่ผมจะสุ่มอยู่นะ ถ้าผมได้ตัวนี้นะ 30 ตัวเนี่ย ก็คือคุ้มมากๆเลยนะครับผมนะทำกำไรทุกวันนะครับ สุ่มได้ปุ๊บก็รอให้มันแบบทำกำไรทุกวันนะครับ ก็โอเคเลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะ ก็นี่เลยนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนกล่องที่คนเขาเปิดกันนะครับผมนะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เรานะครับทำการสมัครกระเป๋า MetaMask ก่อนนะครับ ก็ต้องแบบนี้นะ มีเหรียญ USDT ด้วยนะครับผมนะ ผมมีอยู่ 20 USDT นะครับ แล้วก็ มี BNB ด้วยนะครับ ถ้าเวลาเราจะ เขาเรียกว่าไงนำโทเค็นเข้านะครับ ก็สามารถนำโทเค็นเข้าได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ จะเป็น Binance อะไรก็ได้แล้วแต่เลย นอกนี่นะครับผมนะ ก็คือมีกระเป๋าMetaMask เรียบร้อยละ ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอกดลิงก์เข้ามาปุ๊บ ก็อ่านรายละเอียดก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ท่านผู้ชมก็อ่านรายละเอียดก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นประกาศของเขานะ ก็คือประกาศเกี่ยวกับ รายได้ของกล่องว่าถ้าเราได้อันนี้นะครับ มันจะได้เท่าไหร่แบบนี้นะครับ แบบสุ่ม1วันก็นี่นะครับ แล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นด้วย 10% นะครับจำนวนที่ซื้อโดยจากเพื่อนนะครับ ก็รับ 5% แล้วก็ 2% นะครับ ก็เขาก็มีกลุ่มทาง Telegram ด้วยนะ นี่ Telegram Twitch YouTube แล้วก็พันธมิตรก็มี Binance ด้วยนะครับ แล้วก็มีตามาแล้วก็หลายๆ บริษัทเลย ก็โอเคครับ อย่างเช่น อันแรกนะครับ คือให้เรามีกระเป๋า MetaMask ก่อนนะครับนะแล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ นี่แล้วมันก็จะเชื่อมให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ มาครับผม ชิวๆนะครับผมนะ ก็ นี่นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการเซ็นชื่อนะครับ นี่เซ็นชื่อ เรียบร้อยครับ อันนี้คือทำการเชื่อมต่อกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้แบ่งปันตรงนี้ก็คือ เป็น ลิงก์ของเรานะครับ สามารถเชิญลงไปในกลุ่มได้นะครับ ก็รับค่าคอมมิชชั่นไปด้วยนะ ก็น่าสนใจอยู่นะ อันนี้ก็บอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงครับ ก็ใครคิดที่จะลงทุนนะครับ ควรศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนอะไรนะ ก็นั่นแหละต้องยอมรับความเสี่ยงเองนะครับ อันนี้ผมยอมรับความเสี่ยงผมได้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ไอ้กล่องนี้แหละที่ผมจะทำการซื้อนะ อย่างแรกเลย Open เลยนะครับนะ นี่มีแบบหลายๆอันเลย มันลุ้นกันว่าผมจะได้ ตัวไหนนะครับ ถ้า 10 กล่อง 20 กล่อง 30 ก็รอดูครับ Open เลยนะครับ จำนวนนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราแบบอะไรไงอ่ะนะ ยอดคงเหลือก็อยู่ที่ 20 นะ USD ค่าบริการ 0% คุณจะต้องจ่าย 20 ซิเตอร์ USD ก็ 1 ปริมาณ อ่ะ เปิดไปเลย รอทำการเชื่อมแป๊บ เชื่อมกับกระเป๋า MetaMask ของเรา อ้าวแบบนี้นะครับ รอไปนะครับผมนะ ชิวๆนะครับ ชิวๆ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตอาจจะช้าหน่อยนะ อ้าว ขึ้นมาแบบนี้ละ ก็โอเคนะครับผมนะ เขาขึ้นมาว่าไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับทำการกดยืนยันนะครับ ก็มีค่าบริการด้วยนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับผมนะ ก็กดยืนยันเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ กดยืนยันเลย แค่นี้ครับผมนะ รอสักครู่ครับผมนะ ชิวๆครับ เอาแล้วครับ น่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็ My Mr. Bird นะครับผมนะ นั่นแหละนะครับ Mystery Bird ลืมไปนะครับผมนะ ก็รอนะครับผมนะ รอมันอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ชิวๆ รอสักครู่นะครับผมนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมนะ นี่เด้งขึ้นเรียบร้อยละ ก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ผมจะ open เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะได้อันไหนนะครับ ผมซื้อกล่องตัวที่ 20 นะ open ครับผม รอสักครู่นะครับ ลุ้นกันครับผม อันนี้ก็เชื่อมต่อกับ MetaMask อีกแล้วนะครับนะ ก็นั่นแหละนะครับ ก็มีให้เลือกหลายๆเหรียญเลยนะ ไม่ใช่ดิ มีให้เลือกหลายๆราคาเลย ก็ 20 USDT 100 450 แล้วก็ 1,000 นะครับนะ แล้วแต่นะครับผมนะ มันก็ทำกำไรรายวันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกอะไรเนี่ย อ๋อ คือยังไงอ่ะ อ๋อ ยืนยันอีกรอบหนึ่ง ตรวจพบที่อยู่ใหม่นะครับ อ๋อ โอเค ยืนยันอีกรอบหนึ่งใช่ไหม ใช่ปะ เอานะครับผมนะ รอสักครู่ครับผม มันจะกำลัง sync to open อยู่นะครับผมนะ รอสักครู่ เอาละครับ ตัวนี้ก็บอกว่าอะไรเนี่ย กำลัง in opening เหรอ อะไรเนี่ย มันบอกว่า ตรงนี้บอกว่า โอเคนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ไอตัวนี้นะครับผมนะ เป็นตัวนกตัวนี้นะครับผมนะ เอ้ย ชื่อว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ถ้าเราแปลภาษาเป็นนก Aviator นะครับผมนะ Aviator นะครับผมนะ เฮ้ย Aviator นะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ เฮ้ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันเท่าไหร่นะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมนะ ผมได้ตัวนี้นะครับผมนะ นกนะครับ ตัวกล่อง อ๋อ รูป NFT นี่เลยนะครับ บันทึกรูปก่อน เราสามารถบันทึกรูปได้นะ ก็โอเคนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ กากบาท โอเคนะครับผมนะ ก็คงเราเปิดแล้วแหละนะครับนะ เดี๋ยวผมขอดูยอดใน MetaMask ของผมก่อน ตอนนี้ยอดก็หมดแล้วนะครับผมนะ หมดไปเป็นที่เรียบร้อย ก็โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ก็คือแม่งสุดยอดอะ โคตรสุดยอดเลย ก็โอเคนะครับ ผมได้ตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ข้อมูลเพิ่มเติม อ๋อ ผมได้ตัวที่ 20 ไม่ใช่ดิ 10 USDT นะครับ 10 USDT นะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนนะ 10 USDT ใช่ปะ เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม ก็มูลค่านะครับ 10 USDT นะครับ ดอกเบี้ยรายวันนะ ก็อยู่ที่ 4% ที่เหลืออยู่ 365 วันนะครับกำไรทั้งหมด 0 0 USD อยู่นะครับ เวลาเดิมพันก็ตอน 5 โมงนะ ครั้งนี้โอเคครับ ก็เก็บเกี่ยวเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เขาก็จะแบบว่าเริ่มทำกำไรให้เราแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะลองดูนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ 10 นะครับหาร 4เรียบร้อยครับผม นี่ แล้วขอกด refresh อีกหนึ่งรอบนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้ก็จะบอกรายละเอียดอะไรต่างๆ ก็สามารถเข้ามาอ่านกันได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กำลังทำกำไรให้เราอยู่นะครับผม นี่ ชื่อนกเอเวนเจอร์นะครับ Bird นะ เอเวนเจอร์ Bird นะครับ มูลค่า 10 USDT นะครับ ก็คงเหลืออีก 365 วัน เอ้ย 364 วันนะครับ ก็วันนี้นะครับกำไรทั้งหมดอยู่ที่ 0.4 นะครับผมนะ ก็นี่เลยนะครับ 0.4 พรุ่งนี้ก็น่าจะ 0.8 นะครับผมนะ คือถ้าได้อันที่ 30 USDT อ่ะ คือ โคตรสุดยอดเลย นั่นแหละนะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะครับผมนะ ในส่วนของตัวนี้นะกำไรทั้งหมดถอนตัวไม่ถอนก็ยังไม่ถอนนะครับ ก็เรื่อยๆนะครับผมนะ ก็ลองกดลิงก์ข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะ ถ้าใครสนใจยังไงนะ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วย ตรงนี้เขาก็มีแบบว่าแชทนะครับ ฝ่ายบริการลูกค้าทาง Telegram นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปได้นะครับนะ My Story Bird นะครับ Customer เหรอ Service นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถอนนะครับ ถอนตรงนี้ก็จำนวน 1 นะครับ 1 USD นะครับ ก็ต้องให้ตรงนี้ถึง 1 นะครับ 1 USDT นั่นแหละถึงจะถอนได้ ก็ถอนได้ทุกวันเลยแหละ ถ้ายอดถึงนะ โอเคนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็อันนี้เงินของผมเอง ผมก็ยอมรับความเสี่ยงของผมได้นะครับนะ ก็เป็นตัว NFT นกนะครับผมนะ ส่วนของตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเชิญนะครับผมนะ ระดับผู้เชิญก็จะมีอยู่แบบ 3 ระดับเลยนะ แสดงของทีมก็ตรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าถอนได้นะครับ ก็จะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับผมนะ ถ้าถึงขีดจำกัดในการถอนแล้วนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมได้นกตัวนี้นะครับผมนะ โคตรสุดยอดเลยนะครับผมนะ สุดยอดมากเลยนะครับ มีหลายๆกล่องให้เลือกนะครับ 20 USDT 100 USDT นะครับ 450 USDT 1000 USDT นะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็มูลค่าก็จะตามนี้เลยนะ นี่เลยนะครับผมนะ โอ้ ถ้า 450 ก็อาจจะได้ 420 450 480 แบบนี้ก็ได้นะครับผมนะ ก็รายปีก็โคตรเยอะเลยนะ ส่วนของตรงนี้รายเดือนก็ถ้าพอ 20 กับ 100 นี้ก็ได้ ได้นิดๆหนึ่งนะครับ ได้เท่าๆกันเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ถ้าเดือนหนึ่งผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 12 เหรียญหรือเปล่า 12 เหรียญ ใช่เลยใช่แล้วนะ ถ้าปีหนึ่งก็ 146 เหรียญนะครับ ก็มารอดูกันนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสุ่มกล่อง NFT นกนะครับผมนะ My My Story Bird นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ เป็นการลงทุนเปิดกล่องตามแบบ NFT นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงของตัวเองได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะ ไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ